กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศนั่นเองเนาะ ก็ยินดีเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทเนาะเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้บ่าวสีลัดเองก็ได้มาเนาะได้มาอัน หาสาวโสดเนาะคนหนึ่งว่าซั่นซะซึ่งเพิ่นเองก็ อยากเปิดใจเนาะเพิ่นก็อยากมีคู่ครองว่าซั่นซะเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็ได้มา โอ้ลมกับน้องเพิ่นนั่นเอง ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นเองกับบ่าวสีลัดเองก็ยังบ่ฮู้เนาะเดี๋ยวบ่าวสีลัด จะพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่า FC หลายๆคนเนาะเข้าไป โอ้ลมหรือว่าสอบถามน้องเพิ่นไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเคไป ไปดี
โดย สบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
ก่อนอื่นก็ให้อันทางสาวเพิ่นเนาะแนะนำชื่อหรือว่า แนะนำตัวได้เลยเนาะว่าเพิ่นมีชื่อว่าแนวใดเนาะ
โดย น้องชื่อน้องนางเด้อ
ชื่อน้องนางเนาะ
โดย
โดย น้องนางนี่ อายุจักปีแล้วเนาะ
19 ปี
อ๋อเพิ่นอายุ19ปี
โดย
โดย มื้อนี้เนาะน้องนางอะ อยู่เรือนกับผู้ใดเนาะนี่
อยู่เรือนกับแม่
อยู่เรือนกับแม่เนาะ
โดย
โดย น้องนางเพิ่นนี่มีแฟนแล้วบ่เนาะ
ยังบ่มี
ยังบ่มีบ่โอ้โดยเพิ่น
โดย
น้องเพิ่นยังโสดเนาะว่าซั่นซะ
โดย
โดยอยากมีผู้บ่าวอยู่บ่
อยากมี
อยากมีอยู่เนาะเพิ่นก็อยากมีผู้บ่าวอยู่โดย
โดย
แล้วนั้น น้องนางนี่ ขอถามเนาะเคยมีผู้บ่าวแล้วบ่
ยังบ่เคย
ยังบ่เคยบ่
โดย
อ๋อ ตั้งแต่อายุมา19ปียังบ่เคยมีผู้บ่าวจักเทื่อบ่
โดย ยังบ่เคยมี
โดย เพิ่นก็ยังบ่เคยมีผู้บ่าวจักเทื่อเนาะเพิ่นผู้งามข้างในโอ้
โดย
แบบผู้บ่าวมาหลิ้นมาลมก็บ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
โดย
อ๋อแล้วน้อง น้องนางนี่เคยไปเฮ็ดงานอยู่ไสอยู่บ่
ยังบ่เคยไป
บ่เคยไปบ่
โดย
อยู่แต่นำบ้านนี่บ่
โดย
แต่นำบ้านอยู่กับแม่สองคนบ่หรือว่าแนวใด
อยู่กับครอบครัวพ่อแม่
อ๋อแล้วภายในครอบครัวนี่มีจักคน
มีสามคน
มีสามคน
โดย
แม่นมีผู้ใดแหน่เนาะ
มีเรา
อ๋อมีน้องนาง
แล้วก็มีเอื้อย อ้ายแต่ว่าเพิ่นออกครอบออกครัวเบิดแล้ว
มีเอื้อย อ๋อแต่ว่าน้องนางเพิ่นยังบ่มีเนาะ
โดย
อยากมีอยู่บ่
อยากมีอยู่
อ๋อเพิ่นก็อยากมีอยู่เนาะนะ
โดย ก็ญ้อนยามเกี่ยวข้าวแหล้วมาเกี่ยวข้าวช่วยเดะ
อ๋อน้องนางเพิ่นอยากมีคนเกี่ยวข้าวซอยเนาะ
โดย
ก็บ่ได้แม่นว่ามาเกี่ยวข้าวแหละสิไล่เมือบ่แม่นเนาะ โดยที่เพิ่นก็อยาก มีคู่เนาะว่าซั่นซะเนาะ
โดย
โดยอยากมีคู่ครองว่าซั่น บ่ได้แม่นว่านั้นมาเกี่ยวข้าวแล้วเมือเด้อก็บ่แม่นเนาะ ฝากถึงเนาะหนุ่มๆผู้บ่าวเนาะบ่าวโสด ผู้ใดสนใจเนาะก็สามารถเนาะเข้ามา โอ้ลมคุยกับน้องเพิ่นว่าซั่นซะ เพิ่นก็อยากมีผู้บ่าวเนาะ ซึ่งน้องหลาเองมื้อนี้ก็มาเปิดใจเนาะ
โดย
เปิดใจหาคู่ ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่น่ะ
โดย ได้เข้า
เข้าอยู่เข้าเรียนฮอด อัน ป.ใดเนาะ
จบแล้ว
เรียนจบแล้วบ่
โดย
อ๋อจบชั้นใดเนาะ
ม.7
จบม.7 แล้วบ่
โดย
อ๋อโดยน้องเพิ่นก็ เรียนจบม.7จบเรียนมานี่ได้จักปีแล้วน้องล่ะ
ได้ปีหนึ่ง
ได้ปีหนึ่ง
โดย
โอ้ถือว่าเก่งเนาะเพิ่นก็ เรียนจบเนาะเพิ่นก็ได้โดย เพิ่นเรียนอยู่บ้านใดเนาะ
บ้านพีน
เรียนอยู่บ้านพีนเนาะ
โดย
แล้วเวลาไปโรงเรียนนี่ น้องไปแนวใดเนาะ
ขี่รถจักรไป
ขี่รถจักรตัวเองนี่บ่
บางทีก็รับ ขี่รถโดยสาร
อ๋อแม่นเนาะเพิ่น
ขี่รถโดยสารทางเปื้อนบ้านเรา
มีรถโดยสารส่งนักเรียนแม่นๆๆช่วงฤดูฝนนี่แฮ่งเปื้อนเนาะซึ่งบ่าวสัตว์เข้ามาเบิ่งนี่ก็เห็นนี่ก็นำทางก็โอ้ยว่า
แม่น
มันยามฝนนี่ไปได้อยู่บ่เส้นทางนี่วะเปื้อนแรงอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันน้องนางมากินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะเวลานี้
โดย กินแล้ว
ได้หยังกินเนาะมื้อนี้
กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นเนาะ
โดย
โดยเฮ็ดเองบ่หรือว่าซื้อ
ซื้อ
ซื้อนำตลาดบ่หรือว่าเพิ่นมาขาย
โดย ซื้อนำตลาดเช้านี้
อ๋อตลาดไสตลาดบ้าน
ตลาดนัด
ตลาดนัดบ้านเฮานี่บ่
ตลาดในบ้านนี้ โดย
อ๋อโดย แล้วข้าวได้นานี่เกี่ยวแล้วบ่
ยังบ่ได้เกี่ยว ข้าวยังบ่สุก
ข้าวยังบ่สุกเนาะ
โดย
อ๋อ แล้วอัน สมมุติว่าเนาะคันอยากมีอันผู้บ่าวว่าซั่นซะ แล้วน้องนางเรานี่เน้นทางใดเนาะ ทางประเทศใดเนาะแบบ
ประเทศใดก็คุยได้เบิด
ประเทศใดก็คุยได้เบิดเนาะ
โดย
แล้วเรื่องอายุเดะซะ
อายุ
อายุทางอันบ่าวโสดเราน่ะ
ประมาณ50ลงมา
50ลงมาว่าซั่นเนาะ
โดย
อ๋อ แต่ขออัน ให้มีเป็นนิสัยผู้ใหญ่เนาะ
โดย
โดย ซึ่งเพิ่นเองก็อยากมีเนาะมันผู้ มาเกี่ยวข้าวซอยว่าซั่นซะ
โดย <laughs>
ก็ยังคือบ่าวชัดเว้าหั้นแหละเนาะบ่ได้มาเกี่ยวข้าวล้าๆดอกเห็นว่าก็ได้ ก็คือคนที่แบบว่า มาโอ้ลมหรือว่าคบหากับน้องเพิ่นเนาะ หรือว่า FC หลายๆคนน่ะอยากมาซอยก็ได้เนาะน้องมันก็ยินดี
โดย โดยยินดีต้อนรับ
ต้อนรับว่าซั่นซะน้องเพิ่นเองก็ผู้จบผู้งามเนาะเว้าก็ม่วนซ้ำ ซึ่งบ่าวโสดเพิ่นก็ คือสิอดใจบ่ไหวดอกเนาะที่สิเข้ามาหาน้องเพิ่น โดย แล้วนานี่อยู่ไกลบ่
เด้นาเราใกล้ๆแคมบ้าน
นาใกล้ๆนี่บ่
โดย
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งเนาะ
โดย
อ๋อนาก็ติดบ้านเลยเนาะนาก็เนาะ
โดย
สบาย พ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดมาเป็นนั่นลูกเขยทางอัน แม่ของสาวนางเพิ่นเนาะสบายเรื่องไร่เรื่องนาติดบ้านเลยเพิ่นว่าบ่ได้ออกไปไกลเนาะ
โดย
อ๋อโดย แล้วทุกมื้อนี้ อั่นน้องสลาเพิ่นได้เฮ็ดอาชีพหยังอยู่บ่
อาชีพเกี่ยวหญ้าให้งัว
อาชีพเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะ
โดย
<laughs> โดยงัวมีจักโตงัวนี่
งัวประมาณ5-6 โต
ห้าโตเป็นงัวของสาวนางเองบ่
งัวพ่อแม่
งัวของพ่อแม่เนาะ
โดย
แล้วสาวนางเพิ่นมีงัวอยู่บ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีอ๋อ
โดย
ยัง สิ่งที่ของเป็นของตัวเองของสาวนางเองนี่มีแล้วบ่
บ่มี
บ่มีหยังจักอย่างเลยบ่
โดย
เป็นรถเป็นหยังก็บ่มีบ่
บ่มี
เรือนชานก็ยังบ่มี
โดย ยังบ่มี
อ๋อตอนนี้อาศัยอยู่นำอั่น
ครอบนำพ่อแม่
นำพ่อแม่ว่าเนาะอ๋อ
โดย
สมมุติว่าเนาะคันได้สร้างครอบครัวแล้วนี่ออกเรือนบ่หรือว่าแนวใด หรือว่าอยู่นำพ่อนำแม่
บ่อยู่นำพ่อนำแม่
อยู่นำพ่อนำแม่เนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็อยู่อั่นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ว่าซั่นซะ
โดย
เป็นลูกสาวคนที่เท่าใดเนาะ
ลูกสาวหล้า
ลูกสาวหล้า
โดย
โอ้ลูกสาวหล้าซึ่งอั่น ลูกสาวหล้าเนาะพ่อก็รักแม่ก็หวงว่าซั่นซะ
โดย
<laughs> แล้วลูกสาวหล้านี่ค่าดองนี่แพงบ่เนาะ
บ่รู้นำแม่เด้อ
บ่รู้นำพ่อนำแม่เนาะ
โดย
โดยที่อั่น บ่าวโสดหรือว่า FC เพิ่นอยากรู้เนาะส่วนหลายเขาเจ้าว่าลูกสาวหล้านี่ ค่าดองอยากแพงเพิ่นว่าว่าซั่นซะ โดย
บ่แพงส่ำบ้านส่ำเมืองนี่แหละ
อ๋อเพิ่นก็เอาส่ำบ้านส่ำเมืองเนาะ
โดย
บ้านเมือง10เพิ่นก็10บ้านเมือง20เพิ่นก็20ว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อัน20นี่บ่แม่น20กีบเนาะพี่น้องอันล้านเนาะ บางคนก็คุมื้อนี้ก็สิตกอยู่อันส่วนหลายก็50ล้านเนาะว่าซั่นซะ
โดย
คุมื้อนี้ โดย เรื่องเงินค่าดองหรือว่าเรื่องคำหยังก็ขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่เพิ่นเนาะ
โดย
คันหนุ่มโสดผู้สนใจก็ เข้าหาทางพ่อแม่หรือว่าให้พ่อแม่มาโอ้ลมกันเนาะ
โดย
โดย <coughs> เรื่องอายุเพิ่นก็ 50ปีลงมาเนาะอันที่เพิ่นต้องการบ่าวโสด บ่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ได้
โดย โดย
บ่ว่าจะเป็นภายในลาวไทยหรือว่าต่างประเทศต่างๆเนาะ ก็เข้ามาโอ้ลมกับน้องเพิ่นได้ว่าซั่นซะ โดย แล้วทุกมื้อนี่ได้ไปหลิ้นไปเที่ยวไสอยู่บ่
บ่ได้ไปดิ้นทางใด
อยู่แต่ในเรือนนี่บ่
โดย อยู่แต่เรือน
อ๋อซุพอเนาะ ผู้บ่าวผู้สาวเพิ่นก็บ่รู้จักแหล้วนี่ บ่ได้ออกปานใดแบบยามมีบุญมีศีลนำบ้านนี่ไปอยู่บ่
บ่ค่อยไปปานใด
บ่ค่อยไปหั้น
โดย
ลูกสาวหล้าคือว่าแหละพ่อก็รักแม่ก็หวงเพิ่นก็ บ่อยากออกไปเล่นค่ำกลางคืนเนาะ
โดย
โดย แล้วอั่น สมมุติเนาะสมมุติว่า ทางบ่าวโสดเพิ่นอยากติดต่อมาทางน้องนี่ เพิ่นสิติดต่อได้ทางใดเนาะ
ติดต่อหาทางช่องอ้ายเลย
อ๋อให้ติดต่อมาที่
น้องบ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์บ่
โดย
โอ้น้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์ว่าซั่นเนาะ
โดย
ถ้าบ่าวโสดสนใจก็ให้ติดต่อมาทางอันช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดนั่นเองเนาะ
โดย
โดย บ่เป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถึงน้องสิบ่มีโทรศัพท์แต่ก็ บ่าวสีลัดก็ มีช่อง YouTube นั่นเองว่าซั่นซะ มื้อนี้ก็มาอบรมกับน้องน้องเพิ่นก็เลยฝากว่าถ้าสนใจน้องเพิ่นก็ ให้ติดต่อมาทางช่อง YouTube ของบ่าวสีลัด บ่าวสีลัดเองก็จะเป็นสะพานฮักให้เนาะ
โดย
หรือว่าอยากรู้เกี่ยวหยังกับน้องเพิ่นก็สามารถแจ้งมาที่ช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดหรือว่า ทางเพจของบ่าวสีลัดได้เนาะบ่าวสีลัดเพิ่นก็ได้ขึ้นนั่นช่องเพจหรือว่าช่อง YouTube ให้แล้ว ก็ยินดีเนาะยินดีอันเป็นสะพานฮักให้ระหว่างอัน ของอันสาวนางเนาะ
โดย
โดย แล้วที่ผ่านมาเคยมีอันยูทูบเบอร์มาสัมภาษณ์อยู่บ่
โดยมี
มีอยู่มีก็ ยังบ่มีผู้ใดอันบ่าวโสดนั้นติดต่อมาบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีข่าวดีเนาะ
โดย
แต่บ่าวสีลัดหวังว่าสักมื้อเนาะน้องเพิ่นสิได้ข่าวดีว่าซั่นซะ อันว่าพื้นคันโอ้ลมนี่ เรื่องหน้าตาเนาะบ่าวสิลืมถามว่าซั่นซะ เรื่องหน้าตาน้องอยากได้แบบใดบ่
แบบใดก็คุยได้เบิด
แบบใดก็คุยได้เบิดเนาะแต่ขอแบบใดเนาะ
โดย
แบบว่าจิตใจหั้นนะ
จิตใจนะ
โดย
มาฮักในสิ่งที่เรารับเราได้ แล้วก็ขอคนที่จริงใจบ่ตั๋วบ่ต้ม บ่แม่นว่าลอยเมียแล้วมาตั๋วเราบ่ได้เดะเมีย
อ๋อลอยเมียมาตั๋วน้องบ่ได้เนาะ <laughs> คือว่าเนาะน้องเพิ่นบอกว่าอัน
โดย
เข้ามาแล้วก็รับในชีวิตของน้องเพิ่นได้ว่าซั่นซะให้
โดย
จริงใจกับน้องเพิ่น บ่ให้ตั๋วให้ต้ม ลอยเมียมาก็บ่เอาเนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็บ่มีเนาะสิว่าหยังก็อันปะเมียมาเลยอ้ายนั่นก็น้องก็บ่ได้แม่นแบบนั้นเนาะ
โดย
โดยอันนั้นเป็นแค่เพลงเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> น้องเพิ่นก็อารมณ์ดีว่าซั่นนะ ยิ้มก็งามเนาะเว้าก็ม่วน แล้วภายในเรือนนี่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนั่น แม่นไผเนาะเป็นคนเฮ็ดแต่ละมื้อ
แม่น บางมื้อก็เรา บางมื้อก็แม่
อ๋อน้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นเนาะ
โดย เป็นเด็กน้อย
โอ้
อาหารบ้านนอกเรา
เป็นอาหารบ้านนอกเราก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเป็นก็
โดย โดย
ล้างถ้วยหยังก็เป็นแล้วว่าเนาะ
เป็น <laughs>
อ๋อ เป็นแม่บ้านได้อยู่แบบนี้พ่อแม่พี่น้อง บ่ได้แม่นว่าบ่ได้ออกไปไสเนาะเพิ่นก็อยู่เรือนนะ
โดย
ช่วยอันทางพ่อทางแม่ว่าซั่นซะ
โดย
บ่ได้ออกไปทางใดซึ่งเพิ่นก็เป็นลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้าอยู่นำพ่อนำแม่ ซึ่งพ่อแม่เองก็ฮักก็หวงเนาะลูกแต่ละคนก็ ให้ไปอันลิ้นซุมแซวก็ เดี๋ยวอันทางบ้านเพิ่นจะสิซ่าว่าซั่นซะเนาะมันบ่ดีโดย
โดย
แบบนี้น้องแบบน้องนี่ถือว่าดีเนาะบ่าวสีลัดก็ ชมเชยหรือว่าอันชื่นชมเนาะ แบบน้องถือว่าดี แล้วทั้งพ่อทั้งแม่น้องนี่เพิ่นมีอายุจักปีแล้วเนาะขออนุญาตถามนะ
พ่อแม่ แม่เราอายุ60พ่อเรา60ปลาย
อ๋อทางแม่น่ะอายุ60
โดย
โดยทางอันพ่อน่ะ60ปลายถือว่า
โดย
เฒ่าอันสมควรน่ะแม่นบ่อันทางหลังน่ะ
โดย โดย
อ๋อนี่คือพ่อคือแม่น้องเพิ่นเนาะ
โดย
เบิ่งเอาเนาะพ่อพี่น้องว่าเป็นแนวใดเนาะโอ้ ฟังว่าเนาะบ่าวสิลัดเองก็อยากให้น้องเพิ่นมีข่าวดีไวๆซะ อยากให้มีแบบเอาง่ายก็หนุ่มโสดเข้ามาอบรมหรือว่า มาอยู่นำเนาะเพิ่นก็อยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เพิ่นซึ่งเพิ่นเป็นลูกสาวหล้า
โดย
ถ้าหนุ่มโสดสนใจแล้วโอ้ยบางคนก็ย้านว่าลูกสาวหล้านี่ค่าดองแพงก็ บ่ให้คิดแบบซั้นเนาะก็ให้เขามาอบรมถามกันก่อน
โดย
จั่งสิถูกกันเนาะโดยบ่ให้อันสรุปตัดสินใจเองว่าซั้นซะ แล้วภายในเรือนน้องนี่อันขาดเหลือหยังอยู่บ่
ก็ขาดเหลือพอสมควร เพราะว่าเรือนเราก็เป็นเรือนไม้ธรรมดา
อ๋อ เป็นเรือนไม้ธรรมดาบ่
โดย
อ๋อ แล้วสิ่งที่ขาดเหลือสมควรมีหยังแหน่เนาะ
อั่น มีเรือนหั้นแหละ เรือนเรายังบ่ได้ก่อ
อ๋อ
เป็นไม้ธรรมดา เรือนคาวโบราณ
เรือนตั้งแต่ยุคโบราณพู้นบ่
โดย
ป๊าดโตจักปีแล้วพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่เรือนทางโบราณพู้น ว่าง่ายๆทั้งซึ่งอัน ถ้าคาวโบราณตั้งแต่บ่าวสัตว์เองก็ยังบ่ทันเกิดเนาะ
โดย
ซึ่งว่าป๊าดโต ซึ่งขาดเรือนเนาะหาเงินเพิ่นก็อยากหาเงินสร้างเรือนว่าซั้นซะ
โดย
โดยแล้วมีหยังอีกบ่น้อที่ขาดเหลือน่ะ
ที่ขาดเหลือนะ
โดย
มีรถ <laughs> รถจักรเราก็บ่ได้มีขี่
รถจักรก็บ่มีขี่ว่าซั้นซะ
โดย
แล้วเรื่องน้ำเรื่องไฟเดะซะมีหมดแล้วบ่
เรื่องน้ำไหลเราก็สิตายแล้ว
ได้ก็ตายแล้วเพแล้วว่าซั้น
<laughs> เพแล้วโดย
อ๋อ ถือว่าก็อยากขาดหลายอยู่เนาะ
โดย
เรื่องข้าวกินในแต่ละปีกุ้มอยู่บ่
บางปีก็กุ้ม บางปีก็บ่กุ้ม ข้าวงามก็กุ้ม ข้าวบ่งามก็บ่กุ้ม
อ๋อแล้วแต่ฝนฟ้าอากาศเพิ่นให้เนาะ
โดย
มันแต่ละปีก็แม่นอยู่เป็นแต่บางปี แล้วอันน้องผู้อ้วนทางหลังน่ะเป็นน้องเจ้าบ่
โดย เป็นหลาน
เป็นหลานเนาะอ๋อเพิ่นมีหลานสาวเนาะอย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นลูกเพิ่นเดะ
โดย โดย
<laughs> บ่แม่นเนาะซึ่งเป็นหลานเพิ่นเองเออโดย
โดย
หลานเพิ่นก็น่ารักเนาะ
โดย
ก็เบิ่งจากแล้วก็ชื่อสิได้จากอัน คำว่าหลานเป็นหยังก็เป็นสาวบ่
โดย
อ๋อ ก็คล้ายๆกันเนาะเบิ่งกันแล้วคือเอื้อยกับน้องว่าซั้นซะ
โดย
อ๋อ จบผู้งามเพิ่นก็ได้ อยากฝากถึงอันหนุ่มๆที่สิเข้ามาอยู่บ่
โดย ฝากถึงหนุ่มๆที่เข้ามาลมเรา
โดย อยากฝากเกี่ยวกับหยังน้อ
อยากฝากเกี่ยวกับ บ่ให้มาหลอกมาลวงเรา
บ่ให้มาหลอกมาลวงเนาะ
โดย
ให้เข้ามาโดยใจจริงเนาะ
โดย
อ๋อโดย คือน้องว่าแหละลอยเมียมาตั๋วนี่ก็อย่าเนาะ <laughs> บ่เฮ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากถึงอัน
โดย โดย
ผู้ที่คิดหาคิดบ่ดีหรือว่าคิดอยากอ่านลอยเมียมาตั๋วน้องนี่เซาซะเด้อ <laughs> บ่าวศิรัตบ่ส่งเสริมเนาะ ก็ขอให้หนุ่มโสดเนาะซึ่งน้องเพิ่นเองก็บ่ได้เลือกเนาะเรื่องหน้าตาบุคลิกก็ได้
โดย แบบใดก็ลมได้เบิด
ได้โลดหมดขอแต่ให้ฮัก
โดย
น้องเพิ่นเนาะว่าซั่นซะ
โดย
เข้ามาแบบจริงใจบ่ให้ตั๋วให้ต้มน้องเพิ่นก็ ยินดีเนาะ ว่าง่ายๆก็
โดย
ดีมาน้องก็ดีกลับ แต่ดีถ้ามาแบบบ่ดีน้องก็เพิ่นก็บ่เว้านำแหละ บ่แม่นผู้ใดดอก ไผก็คือกัน ซึ่งน้องเพิ่นเองก็ผู้จบผู้งามเนาะ
โดย
ก็ให้ฮักให้แพงน้องเพิ่น ซึ่งบ่าวสัตว์เองก็ฮักแพงคือกันเนาะ ก็ฮักแพงแบบ
โดย
เช่นน้องนี่แหละ ฮักแพงแบบน้อง ซึ่งเพิ่นก็เป็นรุ่นน้องของบ่าวสีลัดนั่นเอง โอเคเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดเองก็
โดย
ได้รบกวนเวลาน้องมาหลายนาทีแล้ว บ่าวสีลัดก็สิขอลาเนาะ เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะฝากอันถึงหนุ่มๆหรือว่า FC หลายๆเนาะ บ่ว่าภายในประเทศลาวเราหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีเนาะ เข้ามาอบรมกับน้องเพิ่นได้ หรือว่า ก็คือที่น้องเพิ่นบอกไว้ว่าถ้าสนใจน้องเพิ่นก็ให้ติดต่อเข้ามาทางช่อง YouTube ของบ่าวสีลัดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะเป็นสะพานบุญให้เพื่ออันมาติดต่อหรือว่าสอบถามเกี่ยวกับน้องเพิ่นได้ ที่อันหนุ่มโสดหรือบ่าวโสดเราสนใจหรือว่าอยากรู้นั่นเองเนาะ
โดย
โดยตอนนี้ก็บ่าวสีลัดก็สิขอลาเนาะ โดยนี่ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
โดย สบายด
สบายดี
ี
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องซึ่งบ่าวสีลัดเองก็ได้เข้าไปพาพ่อแม่พี่น้องว่าซั่นซะ พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปลมสาวโสดเอาแล้ว ซึ่งเพิ่นเองก็ได้เปิดใจว่าซั่นซะ เพิ่นก็บ่เคยมีแฟนบ่เคยมีผู้ใดมาโอ้ลมจักเทื่อ เพราะว่าเพิ่นอยู่ภายในแต่ในเฮือนเนาะ บ่ได้ออกไปไส คือบ่าวสีลัดว่าแหละลูกสาวหล้าพ่อก็ฮักแม่ก็ห่วงเนาะ เรื่องมูลมังนี่บ่าวสีลัดบ่ฮู้เนาะ ก็ถ้าหนุ่มโสดอยากฮู้ก็คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวบ่าวสีลัดจะมาถามให้ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็สิขอลาหรือว่าปิดคลิปเนาะ แต่ก่อนอื่นบ่าวสีลัดก็สิขออันฝากถึงเนาะหนุ่มโสดที่คิดจะเข้ามาในชีวิตน้องนั่นเอง ก็ขอให้เข้ามาแบบจริงใจหรือว่าฮักจริงหวังแต่งว่าซั่นซะ ซึ่งน้องเพิ่นเองก็พร้อมเพรียงเนาะที่จะแต่งมั่นหมายหรือว่าอยู่เป็นคู่ครองกันเป็นคู่ชีวิตว่าซั่นซะ เข้ามาก็บ่ให้ตั๋วให้ต้มน้องอันผู้ใดที่คิดว่าอยากลอยเมียมาตั๋วน้องนี่เซาเด้อ <laughs> บ่สิดันบ่สนับสนุนเนาะ ก็บ่ซั้นเองก็บ่อยากเป็นสะพานให้ซะแบบซี้จ้ะ ถ้าแบบเข้ามาแล้วฮักน้องฮักจริงหวังแต่งบ่าวสีลัดก็ยินดีเป็นสะพานฮักให้ ซึ่งน้องเพิ่นเองก็ได้มอบให้เนาะ ถ้าบ่าวหนุ่มโสดหรือบ่าวโสดหลายๆสนใจให้ติดต่อมาทางอันช่องของบ่าวสีลัดนั่นเองเนาะ ก็คือช่องนี้แหละบ่าวสีลัดบ่าวผู้ไทย และถ้าหากว่ามีทางใดเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นคิดอยากจะช่วยเหลือน้องเพิ่นก็บ่าวสีลัดก็ยินดีเช่นกันว่าซั่นซะ ซึ่งน้องเพิ่นเองก็ขาดแคลนเรื่องอันเรือนเนาะ เรือนน้องก็ เป็นเฮือนไม้ตั้งแต่คราวโบราณเพิ่นว่า กะตั้งแต่หลายปีเนาะ ว่าง่ายก็บ่าวสีลัดเองก็ยังบ่ทันเกิด ตั้งแต่คราวโบราณว่าซั่นซะ เรื่องน้ำก็อันใดเพิ่นก็ได้เพหรือว่าได้ตายไปแล้วก็ใช้บ่ได้ โทรศัพท์น้องเพิ่นเองก็บ่มีใช้เนาะ ซึ่งเพิ่นก็บ่มีว่าซั่นซะ อาชีพเพิ่นปัจจุบันทุกมื้อนี้ของน้องก็เกี่ยวหญ้าให้งัวนั่นเอง ซึ่งงัวก็บ่แม่นงัวของน้องดอก เป็นงัวทั้งของพ่อทั้งแม่เพิ่น โดย โอเคเนาะ มื้อนี้บ่าวสีลัดก็สิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ บ่าวสีลัดเองก็สิขอลากลับว่าซั่นซะ ก็ก่อนอื่นก็อยากฝากถึง FC หรือว่าหนุ่มโสดหรือว่าแล้วก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามให้บ่าวสีลัดนั่นเอง เพื่อที่จะบ่าวสีลัดนะจะมีกำลังใจว่าซั่นซะ เฮ็ดคลิปถัดต่อไปเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม หรือว่าเฮ็ดคลิปติดต่อสาวโสดให้บ่าวโสดนั่นเองเนาะ โอเค มื้อนี้ก็บ่าวสีลัดก็สิขอลาเนาะ โดยสบายดี